ก่อนเริ่มฟังนิทานบ้านนาลัน อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นารันด้วยครับ
คืนฝนช่ำที่ดำมืด หาพิรุณโหมกระหน่ำลำเนาไพร พายุคลั่งร้องคำรามเคล้าเสียงอัศนีบาทก้องกระหึ่มครืนครั่น สะท้อนทั่วทิวเขาไม่สางซา เหนือนภาอากาศดำทะมึน อสรพิษสีเงินแปลบปลาบ เสียงฟ้าร้องก้องสนั่นไม่ขาดสาย แสงสีเงินที่จัดจ้าแสบตา ทุกช่วงระยะเวลาหนึ่ง จะก้องสาดป่าเขาที่มืดมิดจนสว่างโร่ กลางทิวเขาสูงชัน เงาร่างสูงวัยหยัดยืนสองมือไพล่หลัง บนยอดแหลมของหินผาแห่งหนึ่ง ใบหน้าชราจับจ้องอัศนีกลางนภา ด้วยสีหน้าไร้ความรู้สึก เรือนร่างที่งองุ้มเล็กน้อย ยืนตระหง่านเหนือยอดผาอย่างมั่นคง ดุจต้นสนโบราณ บุคลิกชื่อชาประหนึ่งว่า เชิญสายฟ้าฟาดกระหน่ำข้ายังคงผงาดงำไม่ไหวเอนทว่าหากพินิจโดยถี่ถ้วนกลับสามารถค้นพบได้ ทุกครั้งที่สายตาของผู้ชรา ทอดมองไปยังถ้ำภูเขา ซึ่งถูกกองหินบดบังไม่ไกลออกไป ฝ่ามือดุจกรงเล็บอินทรีจะบีบแน่นไม่รู้ตัว เนิ่นนานให้หลังค่อยคลายออก ผู้ชรายืนผงาดกลางสายฟ้า กลับมิได้ปริปากแม้ครึ่งคำ เพียงแงนมองท้องนภาอย่างสงบ นานครั้งกว่าสายตาไปยังถ้ำภูเขา ทว่าเพียงหยุดค้างเพียงหนึ่งพริบตาก็เลื่อนออก ท่าทางระมัดระวังนั้น ราวกับกลัวว่ามองเพิ่มแวบหนึ่ง จะเป็นการรบกวนการฝึกของหนุ่มน้อยกระนั้น ราตรีมืดมนค่อยๆจากจรท่ามกลางสายฝนเคล้าสายฟ้า และป่าเขาก็ถูกหาพิรุณกระทำย่ำยีอย่างน่าเวทนาตลอดคืน จวบจนรัตติกาลผ่านพ้น แสงอรุโณทัยสาดทอจากขอบฟ้าบูรพา พงพนาทั้งผืนพลันเผยสภาพเละเทะไม่มีชิ้นดีออกมา ดวงอาทิตย์กลมโตค่อยๆลอยขึ้นจากขอบฟ้าบูรพา แสงแดดอุ่นๆเอิบอาบพสุธานำความสดชื่นแจ่มใสมาสู่พงไพรที่ถูกย่ำยีจากฝนฟ้าคะนองตลอดคืน หยัดยืนเหนือหินผา เยาเล่าเบื้อหน้าเล็กน้อย หางตาปลายมองถ้ำภูเขาซึ่งยังเงียบเชียบ ปราศจากความเคลื่อนไหวแม้แต่น้อย มือทั้งสองข้างในแขนเสื้อ พลันบีบแน่นขึ้น หางตาอดกระตุกเบาๆหลายคราไม่ได้ เยาเล่าสูดอากาศสดชื่นยามเช้า ยามสงบจิตใจ แต่ความร้อนรนที่เวียนวนอยู่ในอก จนแล้วจนรอดก็มิอาจนำให้เขาคืนสู่ความเยือกเย็นเช่นเคยได้ เยาเล่าใช้10 นิ้วที่เหี่ยวแห้งเคาะท่อนแขนเบาๆ ทว่าการเวลาผ่านไป ภายในถ้ำยังคงปราศจากความเคลื่อนไหวใดๆยามนั้นการเคาะซึ่งเดิมเป็นจังหวะ เริ่มยุ่งเหยิงไม่ต่างจากจิตใจของเหย่าเหล่าในยามนี้ พระอาทิตย์เยี่ยมหน้ากว่าครึ่งแผ่นฟ้าแสงแดดที่อบอุ่น ยามนี้เริ่มร้อนขึ้นเล็กน้อยภายใต้บรรยากาศเช่นนี้ความงุ่นง่านในใจเหย่าเหล่ายิ่งทวีความรุนแรง สงบใจเฝ้ารออีกครู่หนึ่ง10 นิ้วที่กำลังเคาะต้นแขนพลันหยุดกึก ดวงตาพร่ามัวของเหย่าเหล่าสะท้อนประกายคมปลาบ ชัดเจนว่าหลังการรอคอยหนึ่งคืนเต็ม เขาในตอนนี้ไม่คิดจะรั้งรออย่างไร้จุดหมายอีกต่อไป คล้อยหลังการหยุดชะงักของนิ้วมือกลิ่นอายแกร่งกร้าวอันเข้มข้นขุมหนึ่ง เริ่มพุ่งขึ้นจากในกายเขาพลานุภาพที่กลิ่นอายขุมนี้สร้างขึ้น ทำให้สัตว์อสูรหลายตัวที่ฉวัดเฉวียนเหนือเวหาต่างกระพือปีกกรีดร้องบินหนีจากสถานที่ซึ่งทำให้พวกมันหวาดผวาแห่งนี้ขณะเยาเหล่าเตรียมทะลวงถ้ำภูเขาเพื่อชมดูให้รู้แน่ ในถ้ำที่เงียบสงัดปรากฏความเคลื่อนไหวเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่คืนวานที่ผ่านมา เปรี้ยง ภายในถ้ำภูเขา คลื่นพลังงานรุนแรงระลอกหนึ่งแผ่พุ่งออกจากนั้นถูกผนังถ้ำสกัดขวางฉับพลันรอยแตกร้าวขนาดใหญ่เป็นสายๆขยายลุกลามตามผืนผนังอย่างรวดเร็วยืนเหนือหินผาเยาเหล่าแลเห็นรอยแตกที่แผ่กระจายออกมาเหล่านั้นสีหน้าเครียดเคร่งค่อยผ่อนคลายเล็กน้อยในเมื่อยังมีความเคลื่อนไหวแสดงว่าคนในนั้นยังปลอดภัยหลังคลื่นพลังงานระลอกนั้นปรากฏขึ้นไม่นานคลื่นพลังงานที่โหดระห่ำยิ่งกว่าก็แผ่กระจายออกมาอีกหลายระลอกภายใต้การกระหน่ำโจมตีของคลื่นพลังงานเหล่านี้ผนังหินที่แข็งแกร่งเปลี่ยนเป็นสั่นคลอนเจียนถล่ม เกิดอะไรขึ้นกันแน่ และเห็นถ้ำภูเขาจวนเจียนพังทลาย หัวคิ้วเหย่าเหล่าขมวดแน่นอีกคราพึมพำด้วยความแปลกใจ เปรี้ยง ขณะเหย่าเหล่าฉงนใจเสียงดังสนั่นที่เทียบได้กับอัศนีบาทเมื่อคืนวาน พลันกึกก้องขึ้นกลางถ้ำ คล้อยหลังการกระหน่ำของคลื่นพลังงานครานี้ ถ้ำภูเขาซึ่งอยู่ในสภาพงอนแง่นเต็มทีก็พังยุบลงไป ก้อนหินใหญ่ยักษ์ร่วงกราว สุมเป็นพเนินหินกองหนึ่งในถ้ำ แลเห็นฉากที่อุบัติขึ้นกระทันหันนี้สีหน้าเยาเหลาแปลเปลี่ยนเล็กน้อยปลายเท้าสะกิดเหนือหินผาเร่งทะยานไปยังถ้ำภูเขาที่ทลายลงมาทว่า จังหวะที่เยาเหลากำลังร่อนลงเหนือกองหินปรากฏเปลวเพลิงสีเขียวพวยพุ่งออกพเนินกองหินโตเหล่านั้นแปรสภาพเป็นหินหนืดในพริบตาเยาเหลาสะกิดอากาศด้วยปลายเท้าหยุดยั้งร่างที่กำลังร่อนลง หลบหลีกเปลวเพลิงสีเขียวที่ตกอยู่ในสภาพคลุ้มคลั่งนั้น พลันจ้องดูถ้ำมืดด้วยสีหน้าเคร่งขรึมปนสนเท่ ในถ้ำ เสียงกรีดร้องโหยหวนเจือความแหบแห้งเสียงหนึ่งดังก้องขึ้น ราวกับเสียงแผดคำรามของหมาป่าบาดเจ็บ คล้อยหลังเสียงแผดคำรามนี้ เปลวเพลิงสีเขียวที่ชวนสะพรึงกว่าครู่ก่อน พลันพวยพุ่งออกจากในนั้นสรรพสิ่งใดก็ตามที่กีดขวาง ล้วนถูกเปลวเพลิงสีเขียวที่โหดทมิฬนี้แผดเผาเป็นจุน เกิดเรื่องจริงๆด้วย สดับเสียงคำรามเจือแววเจ็บปวดนั้นเยาเหล่าหน้าเสียในบัดดล เขาสบถเสียงต่ำๆคำหนึ่ง ใช้เพลิงเย็นวิญญาณกระดูกสีขาวขุ่นปกคลุมกายาอย่างรวดเร็ว จากนั้นทะลวงฝ่าเปลวเพลิงสีเขียวพุ่งโฉบเข้าสู่กลางถ้ำที่ถูกถล่มจนพังพินาศนั้น เมื่อถึงพื้น เยาเหลารีบกวาดมองรอบถ้ำ สุดท้ายลูกตาที่หดเล็ก หยุดนิ่งบนร่างหนุ่มน้อยซึ่งกำลังคุกเข่าเหนือพื้นก้มหน้าก้มตา ใช้กำปั้นทุบก้อนหินด้วยความโกรธแค้น เซียวเหยียนในยามนี้ เสื้อผ้าบนร่างโดนไหม้กว่าครึ่ง อาจเพราะผิวหนังถูกเสริมความแข็งแกร่งจากวันก่อน ดังนั้นยามนี้แลเหมือนรอยเลือดเกลื่อนกลนก็จริง กลับเป็นเพียงบาดแผลเล็กๆเท่านั้น คล้ายรู้สึกถึงได้ว่าเยาเราเข้ามา เซียวเหยียนเงยหน้าอย่างยากเย็น ใบหน้าอิ่มเอิบสดใสในตอนแรก บัดนี้ซีดเผือกและเยเกจนน่ากลัว มุมปากมีคราบเลือดสีแดงแสบตา เขากัดฟันแน่น เลือดสดไหลซึมออกมาตามไรฟัน หินแกร่งใต้ร่างก้อนนั้น ยามนี้ถูกเขาใช้กำปั้นทุบต่อยเป็นรอยร้าวเหมือนใยแมงมุม สายตาของเย่าเหล่ากวาดมองเซียวเหยียน ที่ใบหน้าบิดเบี้ยวเพราะความเจ็บปวดแสนสาหัส ผิวหน้าที่เหี่ยวย่นของเขาพลอยกระตุกไปด้วย สามารถบีบคั้นเซียวเหยียนที่มีความทรหดอดทนเหนือมนุษย์ ให้กลายเป็นสภาพนี้ นึกภาพไม่ออกเลยว่า นั่นเป็นความเจ็บปวดทรมานที่สยองขวัญปานใด ละทิ้งเจ้าเคล็ดวิชาบัดซบนั่นเถอะ แลเห็นเซียวเหยียนสีหน้าขาวซีดขึ้นเรื่อยๆ เยาเหล่านาวูบในใจ รีบตวาดอย่างร้อนรน เขานึกไม่ถึง ขณะเคล็ดวิชาเผาไหม้กลืนกินไฟวิเศษ จะสร้างความทุกข์ทนที่ทำให้ผู้คนคลุ้มคลั่งได้ถึงระดับนี้ ไม่เป็นไร ข้ายังทนได้ เซียวเหยียนถลึงตาขุ่นครึ่ง กัดกรามกรอด เสียงอู้อี้ดังลอดจากแนวไรฟันที่สบกันแน่น กำปั้นทุบกระแทกบนก้อนหินอีกครั้ง ฉับพลัน หินก้อนยักษ์ก้อนนั้นถึงกับแตกกระจุย กำปั้นอาบเลือดสั่นระริก เซียวเหยียนบีบก้อนหินก้อนหนึ่งแรงๆ รอยแตกบนขอบหินบาดอุ้งมือเซียวเหยียนเป็นแผลใหญ่ เลือดสดไหลรินหยาดย้อมก้อนหินนั้นเป็นสีแดงแสบตา ข้าบอกพอแล้ว แลเห็นฝ่ามือโชกเลือดของเซียวเหยียนเยาเหลาตะคอกดุฝ่าเท้าย่ำกระทืบพื้นร่างพุ่งปราดไปทางเซียวเหยียน เปรี้ยง จังหวะที่เยาเหลาพุ่งโฉบมาเซียวเหยียนซึ่งคุกเข่าเหนือพื้นกระตุกร่างคราหนึ่งเปลวเพลิงสีเขียวพวยพุ่งยังมืดฟ้ามัวดินจากนั้นม้วนตลบไปทางเยาเหลาอาศัยแรงไฟอันดุเดือดถึงกับสกัดเยาเหลาไว้ได้โดยพลัน ขณะเปลวเพลิงสีเขียวพวยพุ่งเปลวเพลิงเป็นกลุ่มๆเหล่านั้นราวกับเจาะทะลวงออกมาจากรูขุมขนของเซียวเหยียนก็มิปาน ความเจ็บปวดรุนแรงตามเนื้อหนังและกระดูกที่โดนแผดเผาทำให้เซียวเหยียนจับกะโหลกศีรษะตัวเองกระแทกใส่หินผาด้านข้างแรงๆแต่ดีที่เปลวเพลิงสีเขียวนั้นสร้างความทุกข์ทรมานสุดบรรยายแก่เซียวเหยียนก็จริงหากแต่ปกป้องเรือนร่างของเขาในเวลาเดียวกันไม่เช่นนั้นลำพังการกระแทกครานี้คงทำให้เซียวเหยียนหมดสติแล้ว เปลวเพลิงสีเขียวพวยพุ่งจากในกายเซียวเหยียนมากขึ้นทุกขณะจนกระทั่งสุดท้ายเซียวเหยียนถึงกับแปรสภาพเป็นเครื่องพ่นไฟที่มีชีวิต และดูสยดสยองน่ากลัว พลังของเพลิงบัวเขียวแก่นพิภพ แกร่งกล้าวจริงๆ อาศัยพลังฝีมือระดับคุรุยุทธของเซียวเหยียน ไม่มีทางกลืนกินมันอย่างราบรื่นแน่ ต้องสะกดมัน บัดซบเอ๋ยที่ข้าใช้ได้ตอนนี้ก็มีแต่ไฟวิเศษเท่านั้น ถ้าใช้มันไปช่วยเท่ากับราดน้ำมันบนกองไฟชัดๆสายตาเจนโลกของเยาเหล่ากวาดมองสภาพของเซียวเหยียนพลันกระจ่างถึงปัญหาที่เกิดขึ้น แต่ถึงจะล่วงรู้ปัญหาเขายังคงหมดปัญญาแก้ไขยามนั้นได้แต่ร้อนใจจนหัวหมุนทว่าขณะเยาเหล่าอับจนหนทางเสียงครางแผ่วๆเสียงหนึ่งพลันแว่วขึ้นในถ้ำ เสียงครางหยุดลง เงาสีรุ้งสายหนึ่งลอยหวือออกมาจากแขนเสื้อเซียวเหยียนลูกตาสีม่วงอ่อนของนาคารุ้งกลืนฟ้าจับจ้องเปลวเพลิงสีเขียวบนเรือนร่างเซียวเหยียน ฉับพลันประกายแปลกๆในดวงตาเปล่งแสงแพรวๆนาคารุ้งกลืนฟ้าวนเวียนรอบตัวเซียวเหยียนอย่างรวดเร็วรอบหนึ่งจากนั้นอ้าปากกว้างอย่างอดใจไม่อยู่ แรงดูดสุดสะพรึงทะลักพรวดออกไปในพริบตาคล้อยหลังการพัวพันของแรงดูดเปลวเพลิงสีเขียวที่อาบร่างเซียวเหยียนพลันถูกสูบลงท้องของนาคารุ้งกลืนฟ้าอย่างรวดเร็ว เปลวเพลิงสีเขียวถูกนาคารุ้งกลืนฟ้าดูดซับมากขึ้นเรื่อยๆจวบจนเปลวเพลิงสีเขียวบนร่างเซียวเหยียนเริ่มลดลงและครู่ใหญ่ผ่านไปเปลวเพลิงสีเขียวกลุ่มสุดท้ายก็พ้นร่างเซียวเหยียนอย่างหมดจด เมื่อร่างกายพ้นจากเปลวเพลิงสีเขียวกลุ่มสุดท้าย ร่างเซียวเหยียนกระตุกรุนแรงจากนั้นทรุดฮวบลงไป นอนบนแผ่นหินเย็นเยียบเซียวเหยียนเงยหน้ามองดูงูน้อยสีรุ้งที่เลื้อยวนเวียนอย่างตื่นเต้นเหนือศีรษะมุมปากค่อยๆคลี่ยิ้มบางๆแววตาเต้นระริกผ่านไปอีกครู่เส้นสายตามืดมิดสิ้นเชิง ในห้วงภวังค์อันมืดมน สติที่เลื่อนลอยค่อยๆลอยคว้าง ในสภาพแวดล้อมที่มืดสนิทนี้คล้ายปราศจากกาลเวลาสติล่องลอยดุจวิญญาณอาภัพไร้ที่พึ่ง เดียวดายอ้างว้างยิ่ง ชั่วขณะใดช่วงขณะหนึ่งในความว่างเปล่ามืดมิดเปลวเพลิงสีเขียวสะดุดตาจุดหนึ่งพลันวาบขึ้น แสงสว่างที่ส่องออกมาจากเปลวเพลิงสีเขียวขับไล่ความมืดโดยรอบจนหมดสิ้นเปลวเพลิงสั่นไหวเบาๆอึดใจถัดมาแปลเปลี่ยนเป็นฐานดอกบัวสีเขียวดอกหนึ่ง ฐานดอกบัวสีเขียวก่อรูปเสร็จก็ลอยผ่านห้วงอากาศมืดมิด แค่พริบตาก็บรรลุถึงเบื้องข้างสติที่เลื่อนลอยนั้น แสงอันนุ่มนวลแผ่ขยายออกแล้วห่อหุ้มสตินั้นไว้ภายใน หลังจากนั้น ฐานดอกบัวสีเขียวเริ่มส่องแสงวูบวาบและถอยห่างอย่างไวท่ามกลางความมืดครู่ใหญ่แสงสีขาวเป็นจุดๆปรากฏขึ้นตรงสุดปลายของความมืดฐานดอกบัวสีเขียวบรรทุกสติเลื่อนลอยนั้นทะลวงผ่านห้วงสติสัมปชัญญะที่ไร้พรมแดนออกมา กลางป่าใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งเซียวเหยียนหลับตาเอนพิงโคนต้นไม้สีหน้าที่ซีดเซียวเล็กน้อยคล้ายกำลังคืนสู่ความสดใสในไม่ช้าด้านข้างเยาเหลาซึ่งเฝ้าดูอาการของเซียวเหยียนตลอดเวลาและเห็นความเปลี่ยนแปลงนี้จึงอดถอนใจโล่งอกมิได้ผ่านไปอีกครู่หนึ่งเซียวเหยียนปรือตาเบาๆและลืมขึ้นในที่สุด ฉับพลันแสงแดดแยงตาสาดส่องลงมาเป็นผืนใหญ่ทำให้เขารีตาลงอีกครั้ง ฟื้นแล้วหรือ ซุ้มเสียงชราดังขึ้นริมหูเซียวเหยียนเงยศีรษะขึ้นนิดหนึ่งเห็นเยาเหล่าอมยิ้มอยู่ด้านข้างจึงผงกศีรษะยิ้มให้เขายกมือขึ้นขยี้หน้าเบาๆนิ่งงันครู่หนึ่งค่อยเอ่ย เฮ้อ วิวัฒนาการสำเร็จแล้วหรือไม่ เฮ้อ เจ้าลองตรวจดูเอง เยาเหลาไม่ได้ตอบคำถามโดยตรงกลับกล่าวยิ้มยิ้ม เซียวเหยียนพยักหน้าขยับสองขาที่ยังปวดระบมไม่หายนั่งขัดสมาธิ หลังสงบจิตใจเล็กน้อยก็เข้าสู่สภาวะฝึกฌานอย่างรวดเร็วสมาธิจิตค่อยๆดำดิ่งสู่ในกายฉับพลันสภาพเส้นลมปราณที่อีรุงตุงนางจนน่ากลัวก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าสมาธิจิตวิ่งฉิวผ่านเส้นลมปราณหลายเส้น จากนั้นมาถึงด้านบนของปราณจักระตรงตำแหน่งท้องน้อยสมาธิจิตกว่าสำรวจรอบหนึ่งเซียวเหยียนสูดความว่างเปล่าลึกๆเฮือกหนึ่งชั่วขณะนี้ ความตื่นเต้นที่แทบจะทำให้ทรุดฮวบลงไปได้อบอวลทั่วกาย ปราณจักระที่ปรากฏขึ้นภายใต้การสำรวจของสมาธิจิต ไม่เพียงมีขนาดใหญ่ขึ้นจากเดิมไม่ต่ำกว่า10 เท่า อีกทั้งคุณภาพของปราณยุทธสีเขียวเข้มที่ไหลเวียนอยู่ก็สูงกว่าปราณยุทธเพลิงม่วงในอดีตยังเทียบไม่ติด และอาจเป็นเพราะเซียวเหยียนกลืนกินเพลิงบัวเขียวแก่นพิภพโดยสมบูรณ์ ในปราณยุทธสีเขียวเข้มนั้นมีเปลวเพลิงสีเขียวเจือปนอยู่รำไร เช่นนี้แล้ว พลังต่อสู้ของปราณยุทธสีเขียวเหล่านี้ย่อมจะเปลี่ยนเป็นแข็งแกร่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัด บนมหาพิภพโตชี ความต่างระหว่างเคล็ดวิชาขึ้นอยู่กับหลายประการดังนี้ 1. ระดับความสามารถในการรองรับปราณยุทธของปราณจักระ หากคนสองคนมีพลังฝีมือระดับชั้นเดียวกัน คนหนึ่งฝึกปรือเคล็ดวิชาชั้นทอง อีกคนหนึ่งฝึกปรือเคล็ดวิชาชั้นนิล เช่นนั้น ความอึดในการต่อสู้ของคนที่ฝึกเคล็ดวิชาชั้นนิล ย่อมเหนือกว่าฝ่ายแรกเป็นอันมาก 2. ความต่างด้านคุณภาพของปราณยุทธในกรณีที่พลังฝีมือระดับชั้นเดียวกัน หากกล่าวว่าคนที่ฝึกเคล็ดวิชาชั้นนิลต้องจ่ายออกด้วยปราณยุทธหนึ่งส่วน เช่นนั้น คนที่ฝึกเคล็ดวิชาชั้นทอง กลับต้องจ่ายออกด้วยปราณยุทธเป็น10 เท่าหรือมากกว่า จึงจะสร้างผลงานระดับเดียวกับฝ่ายแรกได้ 3. ประสิทธิภาพในการดูดซับพลังงานฟ้าดินมาหล่อหลอม เป็นปราณยุทธในห้วงฝึกปราณ เช่นที่กล่าวไว้ข้างต้น หากคนทั้งสองต้องการดูดซับพลังงานปราณยุทธชนิดเดียวกัน เช่นนั้น คนที่ฝึกเคล็ดวิชาชั้นนิลอาจใช้เวลาแค่10 นาที ส่วนคนที่ฝึกเคล็ดวิชาชั้นทองจำเป็นต้องใช้เวลา100 นาที 4. ขณะต่อสู้ คนที่ฝึกเคล็ดวิชาชั้นทอง ไม่อาจควบคุมปราณยุทธได้อย่างลื่นไหล และคล่องตัวเหมือนคนที่ฝึกเคล็ดวิชาชั้นนิล ด้วยเหตุผลนานาประการเหล่านี้ บนมหาพิภพโต้ชี เคล็ดวิชาที่ดีจึงถูกผู้ค้นพบนับไม่ถ้วนมองว่าเป็นสิ่งสำคัญสูงสุด เนื่องเพราะประจักษ์ชัดว่า เคล็ดวิชาที่ฝึกปรือยิ่งมีระดับสูงชั้นเท่าไร ผลดีที่ได้รับยิ่งมหาศาลเท่านั้น ด้วยเหตุนี้ ผู้แกร่งกล้าจำนวนมาก เพื่อให้ได้มาซึ่งเคล็ดวิชาชั้นสูงเหล่านั้น แทบจะเรียกได้ว่าทุ่มเทสุดชีวิต ถึงขนาดรู้ทั้งรู้ว่าเป็นแมงเม่าบินเข้ากองไฟ ก็ยังเต็มใจถูกเปลวเพลิงแผดเผา เซียวเหยียนตะลึงมองปราณจักระที่กว้างใหญ่ดุจบึงน้อย สักพักค่อยดึงสติกลับมา เคลื่อนสมาธิจิตเบาๆ ปราณยุทธสีเขียวกลุ่มหนึ่ง พลันหลั่งไหลออกจากใจกลางปราณจักระ จากนั้นโคจรไปตามเส้นลมปราณอย่างรวดเร็ว คล้อยหลังการโคจรของปราณยุทธเซียวเหยียนรู้สึกได้อย่างแจ่มชัด พลังอันแกร่งกร้าวในร่างกายกำลังปีนป่ายขึ้นสู่ระดับสุดยอดอย่างไม่เคยปรากฏ สมาธิจิตจับจ้องเส้นทางโคจรของปราณยุทธเซียวเหยียนพบว่าหลังการวิวัฒนาการ วิถีโคจรแห่งเคล็ดวิชามีความยุ่งยากซับซ้อนขึ้นอย่างเห็นได้ชัดแต่ที่มหัศจรรย์ก็คือแม้วิถีโคจรเปลี่ยนเป็นซับซ้อนขึ้นแต่เวลาในการบรรลุหนึ่งรอบวงโคจรกลับสั้นลงและหลังจากครบหนึ่งวงโคจรพลังแกร่งกล้าวในกายจะคึกคักสุดขีดพร้อมรับบัญชาจากผู้เป็นนายพร้อมกระหน่ำออกทุกเวลา สำเร็จแล้วจริงๆหรือ รู้สึกได้ถึงพลังที่อัดแน่นในกายเซียวเหยียนสูดหายใจลึกโพล่งอุทานอย่างเหลือเชื่อเซียวเหยียนลืมตาช้าๆเงยหน้ามองดูเหย่าเหล่าที่ยิ้มปริมอยู่ทางหนึ่ง ฉีกยิ้มกว้างพึมพำ สำเร็จแล้ว และเห็นสีหน้าหน้าขันของเซียวเหยียนเหย่าเหล่ายิ้มพยักหน้าถอนใจพลางตบไหล่เซียวเหยียนเบาๆยินดีด้วย เจ้าประสบความสำเร็จในการพิสูจน์แล้วว่า เคล็ดวิชาเผาไหม้ สามารถกลืนกินไฟวิเศษได้จริง พูดอีกอย่างก็คือ ศักยภาพของมันไร้ขีดจำกัด ขณะเดียวกัน พลังแฝงของเจ้าก็ไร้ขีดจำกัดเช่นกัน ถ้อยคำของเหย่าเหล่าวนเวียนริมโสตเซียวเหยียนพลันถูกความสุขใจที่มาเยือนกระทันหันนี้ทุบใส่จนวิงเวียนเล็กน้อยพิงร่างกับโคนไม้อย่างอ่อนระโหยแววปิติแทบคลั่งบนใบหน้าสุดจะอำพราง ตกอยู่ในห้วงความรื่นรมสมใจได้สักพัก เซียวเหยียนยามนี้ค่อยคืนสู่ความเยือกเย็นลุกยืนขึ้นหลับตาเบาๆอึดใจให้หลังปราณยุทธสีเขียวพวยพุ่งจากในกาย แล้วก่อรูปเป็นเสื้อโปร่งปราณยุทธสีเขียวที่งามวิจิตรตัวหนึ่งบนร่างเซียวเหยียนในพริบตาเหนือเสื้อโปร่งปราณยุทธนั้นมีเปลวเพลิงสีเขียวลุกวาบเป็นระยะ อุณหภูมิร้อนระอุเผารมห้วงอากาศจนบิดเบี้ยว เรียกระดมเสื้อโปร่งปราณยุทธเสร็จเรียบร้อย กลิ่นอายโหดดุขุมหนึ่งปะทุออกจากในกายเซียวเหยียน และคล้อยหลังการปะทุของกลิ่นอายขุมนี้ปราณยุทธสีเขียวบนร่างเซียวเหยียนก็พุ่งทะลวงขึ้นฟ้าเมื่อสูงถึงระดับ10 ฟุตค่อยหยุดลงเซียวเหยียนแหงนหน้าช้าๆมองดูปราณยุทธเปลวเพลิงสีเขียวที่ปกคลุมร่างกายอย่างมิดชิด ระบายยิ้มน้อยๆบีบกำปั้นแนบแน่น จากนั้นต่อยใส่ต้นไม้ยักษ์ด้านหลังสุดแรง เปรี้ยง คล้อยหลังหนึ่งเสียงดังทึบ ท่อนแขนเซียวเหยียนเจาะเข้ากลางลำต้นโดยไร้อุปสรรคกีดขวาง เขย่าท่อนแขนเล็กน้อยพลังขุมหนึ่งปะทุออก ฉับพลันเพียงได้ยินเสียงดังแครกๆรอยแตกละเอียดยิบแผ่กระจายตามลำต้นอย่างรวดเร็วหนึ่งพริบตาผ่านไป รอยแตกขยายกว้างลำต้นใหญ่ยักษ์หักโค่นลงมาเสียงดังครืน เบือนหน้าชำเลืองต้นไม้ยักษ์ที่หักโค่นอยู่ไม่ไกลเซียวเหยียนหัวเราะแผ่วคำหนึ่ง แล้วหลับตาตรวจสอบระดับความเร็วของการโคจรปราณยุทธรวมทั้งประสิทธิภาพในการสร้างปราณยุทธในกายอีกรอบอึดใจถัดมาเขาลืมตามองไปทางเยาเหล่าสูดอากาศลึกๆเฮือกหนึ่งบนหน้าผุดยิ้มเจิดจ้า ชั้นนิลขั้นกลาง ชั้นนิลขั้นกลางที่เซียวเหยียนพูดถึงแน่นอนก็คือระดับชั้นของเคล็ดวิชาเผาไหม้ที่ผ่านการวิวัฒนาการหลังจากกลืนกินเพลิงบัวเขียวแก่นพิภพคำนวณแล้วเคล็ดวิชาเผาไหม้นี้ได้ก้าวกระโดดจากชั้นทองขั้นกลางขึ้นสู่ชั้นดินขั้นกลางเลยทีเดียว นี่เท่ากับเลื่อนขั้นหนึ่งระดับชั้นเต็มๆสดับวาจานี้ของเซียวเหยียน เยาเหล่าผงะวูบก่อนผงกศีรษะอย่างแจ่มแจ้ง ศิลายักษ์ก้อนหนึ่งในใจค่อยๆวางลงแล้วขณะเดียวกัน จิตใจที่เครียดเขม็งของเขาตอนนี้ก็ผ่อนคลายสิ้นเชิงแย้มยิ้มพลางเอ่ยชม ไม่เลว สมกับเป็นเพลิงบัวเขียวแก่นพิภพ แม้การวิวัฒนาการระหว่างระดับชั้นของเคล็ดวิชา จำเป็นต้องใช้พลังงานมหาศาล แต่สำหรับไฟวิเศษแล้ว นี่คล้ายไม่ใช่เรื่องยุ่งยาก เซียวเหยียนระบายลมหายใจยืดยาว เขาเริ่มเก็บงำเปลวเพลิงปราณยุทธบนร่างเข้าสู่ในกายช้าๆกำหมัดเล็กน้อยเมื่อกล่าว อาจารย์ ดูท่าความวิตกจริตของท่านก่อนหน้านี้เหมือนจะเกินความจำเป็นแล้ว ฮะ เมื่อวานหากไม่ได้นาคารุ้งกลืนฟ้าช่วย คิดหรือว่าเจ้าจะต้านทานการแหวงกัดของไฟวิเศษได้ และเห็นเซียวเหยียนดีใจจนลืมตัวเยาเหล่าค้อนควักเบะปากกล่าว หวนนึกถึงความทรมานแสนสาหัสขณะกลืนกินไฟวิเศษรอยยิ้มบนใบหน้าเซียวเหยียนแข็งค้างทันใด สีหน้าแดงฝาดเริ่มขาวซีดอีกรอบกลืนน้ำลายอึกหนึ่งยิ้มคืนพยักหน้าเบาๆก่อนรำพันอย่างนึกสยองไม่หาย ความเจ็บปวดชนิดนั้นน่ากลัวจริงๆถ้าตอนนั้นไฟวิเศษแหวงกัดสำเร็จเกรงว่าแม้แต่วิญญาณของข้าคงถูกแผดเผาไม่มีเหลือ เจ้าเคล็ดวิชาเผาไหม้นี่ ออกจะพิสดารพันลึกจริงๆไม่รู้เจ้าคนสติเพี้ยนคนไหนคิดค้นขึ้นมา ปีนั้น ข้ากับพรรคพวกลำบากแทบตายกว่าจะหาเจ้าเคล็ดวิชานี้เจอในสถานที่บัดซบนั่น กล่าวถึงตรงนี้เยาเหล่าพลันเงียบเสียงไปชัดเจนว่ามีบางสิ่งไม่อาจบอกกล่าว ไม่ถือสากับความเงียบของเยาเหล่า เซียวเหยียนยักไหล่สอดมือเข้าแขนเสื้อล้วงเจ้านาคารุ้งเกลินฟ้าที่กำลังขดตัวกลมออกมา มันในยามนี้คล้ายหลับสนิทเพราะดูดกลืนเพลิงบัวเขียวแก่นพิภพเข้าไปเต็มคราบ แสงสีเขียวจางๆหมุนรอบตัวมันและดูอัศจรรย์ยิ่ง การเจริญเติบโตของนาคารุ้งกลืนฟ้าแบ่งออกเป็นหลายช่วง แรกเกิด เจริญวัย เต็มวัย และสุดยอด พัฒนาการในแต่ละช่วง ต้องการพลังงานมหาศาล ก่อนนี้มันเพิ่งอยู่ในช่วงแรกเกิด บัดนี้ เนื่องเพราะเพลิงบัวเขียวแก่นพิภพเป็นเหตุ มันกำลังอาศัยพลังงานมหึมาขุมนี้ เตรียมการลอกคราบ เยาเหล่าอธิบายขณะจ้องมองงูน้อยสีรุ้ง หลังจากลอกคราบมันจะแข็งแกร่งขึ้นระดับใด เซียวเหยียนถามอย่างใคร่รู้ อาจจะเป็นระดับราชันยุทธกระมัง เยาเหล่าพูดยิ้มยิ้ม รอให้มันเข้าสู่ช่วงสุดยอดก่อนเถอะ ต่อให้ผู้แกร่งกล้าระดับปรมาจารย์ยุทธคนหนึ่ง ก็ไม่กล้าสบประมาทดูแคลนมัน สมกับเป็นสิ่งมหัศจรรย์ฟ้าดินจริงๆ น่าอิจฉาโดยแท้ เซียวเหยียนอุทานจุปาก สิ่งมีชีวิตชนิดนี้ เดิมก็มีอยู่น้อยมาก ดีไม่ดี เจ้านาคารุ้งที่อยู่ในมือเจ้าตัวนี้ อาจเป็นเพียงหนึ่งเดียวบนมหาพิภพก็เป็นได้ เยาเหล่ายิ้มบอก ถ้าเป็นเช่นนั้นจริง ย่อมประเสริฐสุด เซียวเหยียนฉีกยิ้มกว้าง เก็บเจ้านาคารุ้งกลืนฟ้าเข้าแขนเสื้ออย่างทนุถนอม เขาเงยหน้าแงนมองยอดผา สายตาจับจ้องปุยเมฆ หมุนคออย่างเกียจคร้าน ครุ่นคิดเล็กน้อยจึงเอ่ย อาจารย์ ห่างจากนัดหมาย3 ปี ยังเหลือเวลาอีกเท่าไหร่2 เดือน เยาเหลาตอบเสียงชื่อชา2 เดือนหรือ เซียวเหยียนหัวเราะแผ่วเบา ยกนิ้วดีดแหวนบรรจุ ไม้บรรทัดเหล็กดำปรากฏขึ้นอีกครั้ง เซียวเหยียนกุมด้ามไม้บรรทัดมั่น แล้วฟันฉับลง หินยักษ์ก้อนหนึ่งใต้ฝ่าเท้า แตกกระจุยในบัดดล หน้าหลันเยียนร้าน เวลา2 เดือนสุดท้าย เจ้าเตรียมตัวพร้อมหรือยัง ในป่าไกลลิบ ลูกอินทรีที่กำลังหัดบินตัวหนึ่ง ตีปีกพับๆอยู่บนยอดไม้ คล้อยหลังหนึ่งเสียงกู่ร้องแหลมเล็ก ลูกอินทรีพลันกระพือปีกโผบินสู่ท้องนภา
ฟังนิทานแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามในช่องนาราด้วยครับ